โอเคทุกคน วันนี้นะครับเราจะมาทำน้ำพริกปลาอินทรีกันนะครับวัน โอเคทุกคน วันนี้นะครับเราจะมาทำน้ำพริกปลาอินทรีกันนะครับวันนี้เราได้ปลาอินทรีสดๆจากทะเลสตูลมานะครับดู ขนาดตัวประมาณ ห้าหก กิโลนะครับ ไซส์กำลังดีเลยนะครับ ทุกคนดู ตัวใหญ่มากๆ โอเคทุกคนนะฮะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องมาทำความสะอาดคร่าวๆก่อนนะครับ ปลาที่ได้มาจะเป็นปลาอินทรีไอ้บั้งนะครับ สังเกตง่ายๆเลยฮะไอ้บั้งจะมีลายตรงนี้นะครับเหมือนลายเสือเลยนะฮะ นี่จะเป็นลายอยู่ เดี๋ยวเราจะแล่ เป็นชิ้นๆนะครับวันนี้แล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่งเสร็จแล้วก็แกะเอาเนื้อเนี่ยไปทอด ทำน้ำพริกปลาอินทรีเป็นหนึ่งในเมนูที่ขายดีมากๆตอนนี้นะครับ ไอ้บั้ง ขนาดประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะครับ ไซส์กำลังดีเลยนะครับ การแล่กันนี่ฮะสัดส่วนของปลาปลาจะเป็นปลา ที่มีเนื้อเยอะนะครับเนื้อจะแน่น สามารถทานได้ทุกส่วนเลยนะครับตั้งแต่หัวจรดหางนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะตัดเป็น เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอาไปนึ่งในในหม้อนะครับแล้วก็แกะเอาเนื้อเนี่ย ไปทอดอีกทีหนึ่งให้มันฟูจากนั้นจากนั้นเมื่อเนื้อฟูแล้วเนี่ย เราจะจะพักให้มันสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เอาไปคั่วกับเครื่องแกงบอกเลยกินกับข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวธรรมดาข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆหรือไข่เจียวเนี่ยได้หมดอร่อยเมนูนี้ ปลาอินทรีเป็นหนึ่งในปลาที่มีเนื้อแน่นเนื้อเยอะ สามารถเอาไปทำเมนูอะไรได้หลากหลายนะครับ อย่างเช่นที่เห็นในภาพนะครับ เนื้อปลาอินทรีเนี่ยจะขาวเด้ง เป็นเส้นๆนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปทำเป็นน้ำพริกปลาอินทรีมากๆเลยนะครับ โอเคทุกคนหลังจากที่ทำความสะอาดปลาเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาปลาเนี่ยมาใส่ลงในกระทะเพื่อนึ่งให้สุกแล้วก็แกะเอาเนื้อเนี่ย ไปทอดอีกทีหนึ่งจากนั้นพอเนื้อที่ทอดเสร็จจนฟูเนี่ยเราก็จะเอาไปคั่วเป็นน้ำพริก จัดลงไปอย่างพิถีพิถันนะครับดูครับเนื้อปลาอินทรีสดๆหวานๆ ทุกคนครับตอนนี้ปลาสุกแล้วนะครับมาดูความฉ่ำของเนื้อปลากันนะครับ นี่ดู ปลาอินทรีเนี่ยเป็นปลาที่มีเนื้อเยอะมากๆนะครับเนื้อเนื้อจะแน่นนุ่มและหวานมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปแกะเนื้อนะครับ ออกจากกระดูกให้หมดเลยทุกคนดู พอมาถึงขั้นตอนนี้เนี่ยต้องใช้ความชำนาญมากๆเลยนะครับในการแกะเอาเนื้อปลาอินทรีออกมา โดยเราจะใช้เฉพาะแค่เนื้อปลาอินทรีนะครับส่วนหนังส่วนก้าง ส่วนครีบเราจะไม่ใช้นะครับดังนั้นเราต้องใช้ความละเอียดความพิถีพิถัน ความใส่ใจ ในการแกะปลาออกมานะครับ และก็จากนั้นก็เอาปลาเนี่ยไปทอด จากนั้นเมื่อได้ปลาที่แกะออกมาแล้วนะครับเราก็เอาไปทอดลงในน้ำมันนะครับทอดให้ฟูนะครับ
ขั้นตอนนี้บอกเลยว่าหอมมากๆนะครับ ปลาที่เอาไปนึ่งและแกะเอาเนื้อมาเนี่ยแล้วก็เอาไปทอดกับน้ำมันเนี่ยบอกเลยว่ากลิ่นมันเย้ายวน น้ำลายเหลือเกินนะครับ ทอดลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสีของเนื้อปลาอินทรีเนี่ย จะออกสีเหลืองทองอร่ามน่าทานแบบนี้นะครับ พอถึงขั้นนี้เนี่ยเราสามารถยกไปสะเด็ดน้ำมันแล้วก็รอเอาไปคั่วกับเครื่องแกงได้เลยนะครับ เนื้อปลาอินทรีที่ทอดนะครับจะออกเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับสีเหลืองทองอร่าม น่าทานมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอาเนื้อปลาอินทรีเนี่ย ไปคลุกกับเครื่องเทศเครื่องแกงนะครับเพื่อจะให้ได้เป็นสูตรของน้ำพริกปลาอินทรีแสนอร่อย ที่พวกคุณจะได้ทานในรูนี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็นำ กระเทียมไปเจียวกับน้ำมันนะครับเพื่อสร้างกลิ่นจากนั้นก็เอา เครื่องแกงที่เราทำมาครับใส่ลงไปแล้วก็บวกกับน้ำตาลมะพร้าวนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนะครับเราก็ใส่เนื้อปลาอินทรีที่ทอดลงไปนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับปรุงรสด้วยพริกขั่วนะครับเพื่อเพิ่มความหอมความเผ็ดนะครับจากนั้นก็ผัดแล้วก็คั่วทุกอย่างให้มันเข้าเนื้อให้มันเข้ากันนะครับ บอกเลยขั้นตอนนี้เนี่ยกลิ่นมันเย้ายวนเหลือเกินนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้น้ำพริกปลาอินทรีนะครับ บรรจุลงในขวดแก้วนะครับเพื่อนำไปพาสเจอไรซ์ในเครื่องรีทอร์ตเพาในขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็ติดฉลาก ติดแคปซีลนะครับ เราก็จะได้น้ำพริกปลาอินทรีหน้าตาแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับทานกับข้าวสวยร้อนๆ มีไข่ต้มยางมะตูมเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากๆ อยากให้ทุกคนได้ลิ้มลองนะครับ นี่แหละครับทุกคนดู น้ำพริก ที่มีเนื้อปลาอินทรีล้นๆนะครับ ราดลงไปบนข้าวสวยร้อนๆ มีไข่ยางมะตูมนะครับ รสชาติจะสามรสนะครับ เปรี้ยวนำหวานตามเค็มเล็กน้อย แล้วก็มีความมันความหอม ความเข้มข้นของเนื้อปลาอินทรีนะครับ และทานกับข้าวสวยร้อนๆไข่ต้มเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ ทานที่ไหนก็ได้ที่บ้านที่ทำงานหรือว่าเดินทางนะครับ เป็นเมนูหนึ่งที่บังเทศอยาก present และเป็นเมนูหนึ่งที่ลูกค้ากลับมาซื้อเยอะมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆ ทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านนะครับ